นี่คือบ้านที่พักนะคะเพื่อนๆ บ้านที่พัก อ๋อมันเป็นฝั่งทางนี้อีกเนาะ มาพักบ้านหลังนี้นะคะ มีดอกไม้สวยๆงามๆ บ้านหลังเล็กๆ หลายห้องนอน หลายห้องนอน บริเวณ ที่จริงถ้ามีรถมาทางนี้ได้นะ ทางนี้ ทางนู้นเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขา ภูเขา อยู่ใกล้ๆ พักรอบภูเขารอบ สวยงามค่ะโอ้ยศาลพระภูมิ มีศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางด้วย สวนดอกไม้เล็กๆ ตรงนี้ก็มีสวนดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้ ปลูกสวนดอกไม้รอบๆ สวนดอกไม้รอบๆบ้านนะเพื่อนๆเลย
กาแฟอยู่บ้านโน้นนะคะ โรงครัวใช่ค่ะ กาแฟชา
มะละกอ มะละกอต้นน่ารักจังเลย เป็นป่ารอบเขาบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศดีนะคะ คิดว่าต้นชบาไม่ใช่ ไม่ใช่ชบา อันนี้คือที่พักนะคะ ที่พัก ยายอ่อนมาพักตรงนี้นะคะ กับเพื่อน อันนี้ก็คือบันได บันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ บันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็ถ่ายชั้นล่างก่อนนะคะ ชั้นล่างก็มีดอกไม้สวยๆรอบๆบ้านนะคะ มีสวนดอกไม้สวยๆรอบบ้านให้ดู มีต้นถั่วด้วยนะกำลังปลูกถั่ว ปลูกถั่วต้น มะละกอ อันนี้คือรอบ รอบบ้านที่พักนะคะ ยายอ่อนก็ถ่ายคลิปสวยๆมาให้ดูนะคะ เก็บคลิปสวยๆมาให้ดู เก็บคลิปสวยๆมาให้ดูนะคะ ทาง
อันนี้ชาเหรอ คะใช่ค่ะมี ปู่หลงตรงนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านเช่าของเราก็ปลูกไว้ให้ชมนะคะ มีป่าสวยๆรอบ เป็นภูเขานะคะภูเขารอบ
หรือว่าจะเป็นผ้าชา
บ้านนะคะ
มีที่เลือก
มีดอกไม้สวยๆไว้ให้ดูเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆเลย มีหอยด้วยหอย
ก็มีกระบอกใส่ชา
ทากให้ดูด้วยนะหอย นี่ก็รถมาจอดนะคะ จอดไว้ นี่นะคะ วันนี้
แล้วก็มีชาจีนอยู่ในกระปุกในตู้ของกาแฟค่ะ เดี๋ยวล่าลงมาข้างล่างให้
อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ
อืมอันนี้ขนม ขนมชา
อยู่ในห้องเราก็มีขนม
อืม
มีดอกไม้สวยๆปลูกรอบบ้านเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆสวยงาม เพื่อนๆชอบ ตรงนี้ก็คือตรงทำอาหารนะคะ ล้างถ้วยล้างชามกินกาแฟ มีถ้วยกินกาแฟ ยายก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนหรอกค่ะ ยายก็มาถ่ายคลิป
เดียวก็ได้ค่ะ
ออกไปทางนู้นก็เป็นภูเขานะคะ นี่คือประตูรั้วบ้าน คือประตูรั้วบ้านนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ให้ดอกไม้สวยๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
ถ้าฝรั่งเขาจะชอบ
กดกระดิ่งดำไว้ติดตามชมคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ